สวัสดีค่ะเมย์นะคะ วันนี้เมย์ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องคอสเพย์นะคะ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าคอสเพย์เนี่ยคืออะไร มันเป็นเหมือนกับว่าเราเนี่ยแต่งตัวตามตัวละครที่เราชอบ อย่างตอนเด็กๆเนี้ยเคยฝันว่าอยากจะเป็นเจ้าหญิง อยากจะเป็นฮีโร่ เราก็แค่ทำความฝันนะให้มันเป็นจริงขึ้นมา แค่นั้นเองค่ะ อืมค่อนข้างเยอะเลยนะคะ อย่างเช่น การเย็บชุดหรือว่าหลายๆคนเนี่ยจะเอาไปต่อยอดในเรื่องของอาชีพก็ได้ค่ะ บางคนก็รับทำพวกอุปกรณ์คอสเพย์บางคนก็รับในเรื่องของงานตัดชุด แต่หลักๆเลยค่ะ อย่างเช่นตัวเมย์เนี่ยได้ในเรื่องของความมั่นใจค่ะ เพราะว่าโดยปกติเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขาดความมั่นใจ แต่พอเราได้มาแต่งตรงนี้ปั๊บเรารู้สึกว่าสายตาหลายๆสายตาของทุกคนที่มองเราเนี่ยมันต่างกันออกไป เราไม่ได้รู้สึกถึงผลกระทบของสายตาเหล่านั้นที่มองมาอีกแล้ว สนุกค่ะ รู้สึกว่าเรามีความสุขไปกับมัน เรารู้สึกว่าเรา enjoy กับชีวิตเรามากขึ้น ไม่เลยค่ะ ไม่เคยรู้สึกว่าเสียดาย มันเป็นความสุขของเราอีกอย่างหนึ่งเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เราก็เลยทำมันต่อไปเพื่อที่จะเติมเต็มสิ่งต่างๆในชีวิตให้มันสมบูรณ์ขึ้น แต่ว่าเด็กๆก็อย่าลืมนะคะว่านอกเหนือจากสิ่งที่เราชอบอะไรก็ตามที่เป็นความสุขแล้ว อย่าทิ้งหน้าที่หลักสำคัญก็คือการเรียนรู้ค่ะ ก็ดีค่ะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะเจอเรื่องเครียด หรือว่าอาจจะรู้สึกเศร้า รู้สึกแย่ แต่ว่าพอเขามองมาที่เราปั๊บเขาจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ประหลาดใจก่อน หลังจากประหลาดใจก็จะกลายเป็นความสงสัย ความสงสัยกลายเป็นการยิ้ม ยิ้มออกมาด้วยความสุข เราก็รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ ที่อย่างน้อยเราก็ทำให้คนคนนึงเนี่ยลืมเรื่องที่แย่ๆไปได้ชั่วขณะหนึ่งก็ยังดีค่ะ วันไหนก็ตามที่ว่ารู้สึกแย่ๆ อยากจะลองเปลี่ยนตัวเองดู อยากจะเปิดมุมมองอะไรใหม่ๆเนี่ย ให้มาแต่งคอสเพลย์ได้ค่ะ เรายินดีต้อนรับเสมอ ไปแล้วนะคะ